ร้อนนี้ที่อเมริกา มาค่ะเพื่อนๆ มาโต้ลมร้อนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เกษราค่ะ จากอินเดียนา ยู เอส เอ หรืออเมริกาค่ะ วันนี้เกษราหรือโค้ชเค เพราะเกษราเป็นเทนนิสโค้ชที่อเมริกา เด็กๆเรียกว่าโค้ชเค เรียกโค้ชเคก็แล้วกันค่ะง่ายๆดี จะพาเพื่อนๆมาชมชีวิตของคนไทยต่างแดนที่อยู่ในประเทศอเมริกา และชีวิตของคนอเมริกาในช่วงหน้าร้อน นี่คือว่าเป็นหน้าร้อนแล้วนะครับ เริ่มเข้าหน้าร้อน เดือนมิถุนาอากาศที่นี่ตอนนี้ประมาณ แปดสิบสี่ องศาฟาเรนไฮต์ จะให้เพื่อนๆมาดูบรรยากาศกันเลยนะคะ ค่ะ อากาศตอนนี้อยู่ข้างนอกบ้านค่ะเพื่อนๆ อากาศดีแต่เริ่มร้อนค่ะ แปดสิบสี่ องศา ฟาเรนไฮต์ ถ้าเป็นที่เมืองไทยก็คงประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ คือส่วนมากเราจะออกมาอยู่นอกบ้านค่ะ แต่ถ้าร้อนจริงๆเราก็อยู่ในบ้านเหมือนที่อยู่เมืองไทยเปิดแอร์ แต่ช่วงนี้ไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์ค่ะ แล้วเกษราก็มี pool มี swimming pool เล็กๆค่ะ ไม่มีไม่ใหญ่โตแต่ใหญ่พอที่จะคลายร้อนได้ เวลาเกษราไปทำงานเหนื่อยๆมาก็กระโดดลงน้ำได้ เวลาหน้าร้อนนะคะ แล้วเราก็จะมีโต๊ะ มีโต๊ะ มีเก้าอี้ มีร่ม มีที่ไว้นั่งพักผ่อน ทานอาหารเช้า อาหารกลางวันหรืออาหารเย็น นั่งชมวิวข้างนอกบ้านค่ะ นี่คือชีวิตหน้าร้อนที่อเมริกานะคะเพื่อนๆ ส่วนที่อเมริกาจะมีสี่ฤดูค่ะเพื่อนๆ เกษราจะลองมาเล่าตามลำดับของฤดูนะคะ ฤดูหนาว ฤดูหนาวที่อเมริกาจะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกาที่มีเทศกาล Thanksgiving เทศกาลขอบคุณพระเจ้า พฤศจิกา ธันวา มกรา แล้วก็กุมภาสี่เดือน นี่คือฤดูหนาวที่ประเทศอเมริกา ฤดูหนาวที่นี่มันหนาวจริงๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าหนาวหนาว หนาวแบบว่ามีน้ำแข็งตกหิมะตก นั่นคือความหนาว บางทีอุณหภูมิที่บ้านของเกษราเมื่อก่อนย้ายมาอยู่ มันติดลบค่ะ ติดลบเป็น ยี่สิบสามสิบ บางทีนะคะ แต่ในช่วงไม่กี่ปีมานี้มันไม่หนาวถึงขนาดนั้น ฤดูหนาวมีตั้งแต่เดือนพฤศจิกา ธันวา มกราแล้วก็กุมภานะคะ ต่อจากฤดูหนาวก็จะเริ่มเป็น ฤดูใบไม้ผลิ หรือฤดูฝน หรือที่นี่เราเรียกว่าสปริง ฤดูฝนคือเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาค่ะ โทษนะคะ มกราคมกุมภามี มีนา เมษา พฤษภา แล้วก็ แล้วก็ต้นต้นของเดือนมิถุนา นี่จะเป็นฤดู ใบไม้ผลิ ฤดูฝน คืออากาศจะเริ่มอุ่น แล้วฝนก็จะตกเยอะ ต้นไม้ที่ยืนตายในฤดูหนาวก็จะเริ่มแตกใบ แตกดอกแตกใบ เป็นฤดูที่มีดอกไม้สวยงามมาก ต่อจากนั้นมาก็จะเป็นฤดูร้อน ฤดูร้อนนี่เริ่มตั้งแต่กลางกลางเดือนมิถุนา มิถุนา กรกฎา สิงหา นี่เป็น แล้วไปถึงเดือนกันยา ต้นต้นของเดือนกันยา ก็เป็นฤดูร้อนที่นี่ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นฤดู
ฤดูใบไม้ร่วง
หรือที่นี่เราเรียกว่า fall ค่ะ คือหลังจากที่อากาศร้อน ในช่วง ฤดูร้อน อากาศจะเริ่มเย็นอีกครั้งในฤดู ใบไม้ร่วง หรือ fall นะคะ อากาศจะเริ่มเย็น พออากาศเริ่มเย็น ต้นไม้ใบไม้ก็จะเปลี่ยนสี โดยเฉพาะต้นเมเปิล ต้นเมเปิลนี่จะ เปลี่ยนสีสวยงามมากค่ะ ออกเป็นสี สีเหลือง สีส้ม สีแดง สีชมพู สารพัดสีเสร็จแล้วเขาก็จะร่วง มันร่วงลงดินเต็มพื้นดินก็สวยงามมากค่ะ เสร็จแล้วก็วนมาฤดูหนาว ฤดูหนาวนี่อากาศจะเริ่มหนาวเย็นมากๆค่ะ ทุกๆฤดูมีความพิเศษและแตกต่างกันไปสวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบฤดูไหน เลือกเอาเลยค่ะ